อยากบอกแฟนว่าลิปอันเนี้ยไม่ต้องซื้อให้เขานะตัวเองเขาเขาไม่อยากได้ รู้ไหม
อ่ะ
ฮะ
มีอะไร
ลิปเนี้ยลิปยี่ห้อเนี้ยที่เขาฮิตฮิตกันน่ะที่มันแบบเป็นของเกาหลีอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อืมอะไรอ่ะ
มองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นเลย
เนี่ยอันเนี้ย เห็นยัง เขาไม่อยากได้มันหรอกไม่ต้องซื้อให้เขา
ไม่อยากได้จริงๆเนี่ย
เห็นหรือยัง ตัวเองมองเห็นหรือยัง
ไม่อยากได้เลย
เขาไม่ได้อยากได้แต่ตัวเองมองเห็นหรือยัง
ดูยี่ห้อก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ
เขาเขาไม่อยากได้แต่ถ้าตัวเองมองไม่เห็นอะเดี๋ยวเขาจะแคปรูปไปให้
เออเออแต่ไม่อยากได้ใช่ไหม
เขาไม่อยากได้ไม่ต้องซื้อให้เขานะ เขาไม่อยากได้จริงๆเจงดูไว้เลยว่าลิปอันเนี้ยที่ผู้หญิงคนนี้ทาเขาไม่อยากได้
อ๋อ เออเออเออไม่อยากได้นะ
อืม ก็แค่มันทาง่ายสุดๆมันเป็นดินสอที่เขาชอบทาไงแต่คือเขาไม่อยากได้เห็นไหม
อืม
ว่ามันมีหลายสีขนาดนี้ใครจะไปอยากได้
อืม
เข้าใจไหม
อืมอืมอืม
บอกว่าอย่าซื้อ
เออไม่ซื้อไม่ซื้อก็ได้
พูดสิว่าไม่ซื้อ
เออไม่ซื้อไม่ซื้อ
ไม่ต้องซื้อให้เขาเด็ดขาดวาเลนทงวาเลนไทน์อย่าเอามาเซอร์ไพรส์อันเนี้ย
เหรอ
ไม่ต้องเอามาเซอร์ไพรส์
อ๋อ โอเคโอเค
จำได้หรือยังยี่ห้อ
จำได้แล้วไอ้สัส
จำทำไมบอกว่าไม่ต้องซื้อ
เหรอ
อย่าซื้อให้เด็ดขาดใครซื้อให้กูก่อน